คู่มวยรายการมวยดีวิถีไทยศึกจิตรเมืองนนท์วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอส ดี ช่อง สามสิบหก ครับวันนี้ครับถือว่าจัดมวยไว้เป็นอย่างดีครับมีการชิงแชมป์ถึงสองคู่นะครับและก็มวยรักมวยชอบของวันนี้นะครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างศิลาเพชรตำนานมวยไทยพบกับสั่งลบชอไกเนตรครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ คู่เอกที่หนึ่งศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะครับจะชิงแชมป์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีอตกนะครับพบกับบินลาดินแสงมรกตในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ คู่เอกที่สองก้องชัยฉไนดอนเมืองพบกับเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสงครับ ในเป็นการชิงแชมป์ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีอตกนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์และคู่เอกที่สามเป็นการพบกันระหว่างไผ่แดงแปะสายสี่พบกับจรวดศึกเกียรตินาวีในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ มวยรักมวยชอบครับคู่ที่หนึ่ง ศิลาเพชรตำนานมวยไทยพบกับสังลบชอไกเนตรคู่นี้ชอบไปที่ศิลาเพชรตำนานมวยไทยครับวันนี้จะอาศัยนะครับอาวุธลับนะครับศอกเข่านะครับและก็เป็นมวยที่เก็บอาการค่อนข้างดีนะครับมวยตัวนี้ครับอย่าลืมนะครับว่าคู่นี้ครับชกในเวลาเที่ยงเที่ยงนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับการที่โดนอาวุธแล้วนะครับโอกาสที่จะเก็บอาการได้อยู่นี้ ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมมองว่าศิลาเพชรครับได้ออกตัวได้ไปก่อนแน่นอนครับเตะต่อยรุนแรงนะครับจะนำไปก่อนนะครับและก็ สามารถเบียดเข้าป้ายได้ครับสองครับจัดเป็นคู่เอกที่หนึ่งระหว่างศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะพบกับบินลาดินแสงมรกตครับเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีอตกนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่นี้เช่นกันครับผมชอบไปที่ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะครับเป็นมวยที่มีอาวุธลับมีศอกครับและก็มีเข่าด้วยนะครับวันนี้ครับจะย้ำแค้นนะครับอย่าลืมครับที่ผมเน้นย้ำนะครับการชกมวยช่วงกลางวันนะครับโอกาสที่นักมวยจะหมดจะยุบจะช็อตนะครับมีโอกาสสูงนะครับดังนั้นนะครับถ้าชกกลางวันนะครับถ้ามวยไหนมีอาวุธลับนะครับโอกาสที่จะชนะก็มีสูงนะครับ เพราะว่า ถ้าโดนต่อโดนนะครับผมว่าทั้งคู่ มีออกอาการแน่นอนครับดังนั้นครับจึงชอบไปที่มวยที่ชอบออกอาวุธเยอะกว่าแล้วก็บูดูดันมากกว่าครับอย่างศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกที่สองระหว่างก้องชัยชนายดอนเมืองพบกับเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสงครับเป็นการชิงแชมป์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีอตกครับ แต่ว่าคู่นี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องชัยชนายดอนเมืองครับวันนี้จะอาศัย จังหวะซ้ายจะอาศัยจังหวะฝีมือนะครับเขี่ยขาเตะขานะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับบิดเหลี่ยมบิดทรงวงในก็มาไล่แขนนะครับมีจังหวะขวางหน้านะครับมองดูว่าวันนี้น่าจะแก้มือได้นะครับหัวจิตหัวใจนักมวยก็ดีนะครับฟอร์มก็สดขึ้นมานะครับ คู่นี้ครับชอบไปที่ก้องชัยไฉนดอนเมืองครับ และก็คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกที่สามนะครับระหว่างไผ่แดงแปะสายสี่พบกับจรวดศึกเกียรตินาวีในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ คู่นี้ครับผมชอบจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับวันนี้ดูว่าตัวใหญ่กว่านะครับจะสูงกว่านะครับวันนี้จะอาศัยความสูงกว่านะครับออกอาวุธนะครับหนักแน่นนะครับแล้วก็เป็นมวยเก๋าเกมครับชกมานานครับวันนี้น่าจะใช้ความเก๋าเกมตรงนี้ครับเบียดเอาชนะคะแนนไปได้ครับคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับพลิกไปพลิกมาครับแต่ส่วนตัวก็ยังชอบไปที่ความเก๋าเกมของจรวดศึกเกียรตินาวีครับ ครับนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์นะครับของทีมงานมวยไทยยุคใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ